Hola สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากับพี่เต้อยู่ที่งาน Japan Weekend Madrid นะคะ ซึ่งเป็นงานที่เราเคยไปมาแล้วเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะ จริงๆเขาจัดทุกปีนะทุกคน แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเราไม่ได้มานะ ซึ่งงาน Japan Weekend Madrid เนี่ยก็คือจะเป็นงานที่รวมคนที่รักอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ คนที่รัก manga อนิเมะชอบแต่ง cosplay ทั้งหลายนะคะ ซึ่งเราจะบอกเลยว่าวัยรุ่นสเปนเนี่ยเขาชอบมากๆเลยนะคะ เรื่อง manga อนิเมะ cosplay เนี่ยเขาเต็มที่เขาจัดเต็มมากๆเลย ปีนี้นะคะเรามาแต่เช้าเพื่อจะหวังมาดูว่าเออจะมีงานอะไรที่แบบน่าสนใจมีอะไรใหม่ ๆ ให้เราดูบ้างไหมซึ่งพอมาตอนเช้าโหเห็นเลยว่าวัยรุ่นสเปนเนี่ยเขาเต็มที่กับการแต่งชุด cosplay มากๆเลยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ เราจะมีมิวสิกวิดีโอ cosplay ให้ทุกคนได้ดูนะคะสำหรับตอนนี้เราไปดูบรรยากาศงานกันก่อนค่ะ นี่เขามีรถญี่ปุ่นมาโชว์ด้วยนะคะ มาเราเข้ามาดูรถใกล้ๆดีกว่า นี่เขาก็เปิดเครื่องโชว์ให้ดูนะจ๊ะ เป็นรถเก่ารถญี่ปุ่นแท้ๆ บ้านเราคงจะคุ้นชินอะเนาะ คงไม่แปลกใหม่สักเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบรนด์แบบเนี่ยค่ะโตโยต้า ก็ส่วนมากจะเป็นรถเก่านะ อุ้ยรถคันนี้น่ารัก เนี่ยสีดำเนี่ยที่เขาถ่ายรูปด้วยเนี่ย นี่ paint ลายน่ารักมากเลย น่ารักจัง คิคุอาโนเนะมากๆ เขายังใช้คำนี้อยู่ไหมอะคิคุอาโนเนะ <laughs> ว้าว สวยงาม สวยงาม paint ลายเอาใจวัยรุ่นเลยเนี่ย วัยรุ่นเลย ชอบ ว้าว มาทุกคนเขาให้เราขึ้นไปนั่งได้คันนี้นะคะ <laughs> เขาบอกว่าถ้าอยากจะขึ้นไปลองนั่งได้เลย โอเคมา เรามาลองนั่งกันว้ายว้าว คิดถึงรถสมัยก่อนเลยอะรถพ่อสมัยก่อนเคยขึ้นมาขับอย่างนี้เหมือนกัน แล้วเป็นเกียร์แบบเกียร์กระปุกเลยนะทุกคนนี่ เราหัดรถครั้งแรกนะคะ คือเกียร์กระปุกนะทุกคน <laughs> โอ้ยแล้วดูเก่ามากๆ เนี่ยพวงมาลัยแข็งๆเนี่ยใช่เลยนึกถึงรถพ่อสมัยก่อนที่เราหัดขับรถครั้งแรกแล้วก็ไปสอบใบขับขี่ครั้งแรกก็เนี่ยแหละ พวงมาลัยหนักๆแล้วก็เป็นเกียร์กระปุกเนี้ยแหละแต่รถพ่อเราเป็นรถกระบะเนาะคือถ้าเป็นคนไทยอาจจะคุ้นชินเนาะรถเก่าๆโตโยต้าอะไรประมาณนี้แหละแต่แต่ฝรั่งเขาก็จะแบบตื่นเต้นนิดนึงนะทุกคน นี่ แล้วก็เป็นรถคันนี้นะจ๊ะ เห็นไหมดูเครื่องดูเครื่องเขามีเครื่องยนต์ให้ดูด้วย อันนี้เป็นนิสสันอ่าใช่นิสสันพ่อเรามีนิสสันมีหน้าล่ะคุ้นชินมากพ่อเรามีนิสสันอยู่คันหนึ่งนะคะเมื่อสมัยก่อนเออนิสสัน ใช่ถึงว่ามันพวงมาลัยมันคุ้นๆเนาะแต่ว่ารถกระบะของพ่อเราจะอีกคันหนึ่งเนาะนิสสันก็มีมีมีกระบะด้วยคันหนึ่งโอ้ดีมากเลยที่เขาให้เราลองด้วย มาอีกแล้วค่ะเจอปีก่อนก็เจอปีนี้ก็เจอนะจ๊ะ นี่ทุกคนจะเห็นไหมว่าคนมาร่วมงานนี่คือเขาแต่งจริงจังมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูบูธ เล็กๆเนาะว่ามีอะไรโอ้แต่เด็กๆรุมเต็มเลยอันนี้บูธอะไรเนี่ย ไหนเข้ามาส่องดู อ๋อมันเป็นเหมือนแท่นไม้แล้วก็สลักเอ่อเป็นหน้าตัวการ์ตูนเนาะ ส่วนบูธนี้ก็ขายงานเพ้นท์เนาะงานวาด อันนี้ก็จะขายงานแบบว่าเป็นรูปการ์ตูนนะ นี่ บูธนี้คนเยอะจังเลยไปดูซิเขาขายอะไร เป็นเหมือนงานสติกเกอร์เนาะ แล้วก็อันนี้เหมือนติดเอ่อหลังมือถือเลยอ่ะตัวเนี้ย เอออันนี้เหมือนหลังมือถือเลย เมื่อกี้คนรุมเต็มเลยอ่ะ ดูกันต่อทุกคน งานคึกคักมากเลยปีนี้ ดู มุมนี้คือแบบว่า วัยรุ่นเต็มไปหมดเลยและแต่ง cosplay กันทั้งนั้น อุ้ยอันนี้ดูเหมือนจะสวยเดี๋ยวเข้าไปส่องสิ อันนี้คือตัวอะไรบ้างทุกคนเอาตรงๆเราไม่รู้จัก <laughs> แต่คนที่เขาชอบเขาก็จะรู้จักเนาะแต่เราไม่รู้จักวิแต่คนถ่ายน่ารักนะทุกคน ก็จะเป็นพวงกุญแจเนาะ อะไรต่างๆน่ารัก เรารู้จักแต่นารูโตะทุกคน <laughs> วันพีซอะไรอย่างเงี้ยรู้จักอยู่แต่ตัวอื่นนี่ไม่รู้จักเลย เราเอาบรรยากาศร้านมาให้ดูนะคะแล้วก็ดูการแต่งตัวของเด็กวัยรุ่นสเปนที่แต่ง cosplay ไปในตัวเลยนะ ร้านนี้ก็จะเป็น รูปถ่ายนะแล้วก็จะเป็นทำเป็นที่คั่นหนังสือ นะจ๊ะ มาร้านนี้ก็ ไม่ต่างกันนะจ๊ะ ก็จะเป็นรูปเป็นที่คั่นหนังสือซะส่วนมาก ร้านนี้สีชมพู เราถูกใจสีชมพูอุ๊ยน่ารักทุกคน น่ารักน่ารัก อุ้ยมีนี่ด้วย ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วผีไร้หน้าเนี่ย <laughs> อุ้ยน่ารักน่ารัก เท่าที่เราเดินคร่าวๆนะทุกคนก็คือร้านจะขายของเหมือนเหมือนกัน ก็คือประมาณว่าเอ่ออะไรนะรูปภาพภาพถ่าย แล้วก็ที่คั่นหนังสือ แล้วก็สติกเกอร์เข็มกลัดพวงกุญแจอะไรประมาณนี้มันจะมีของประมาณนี้คล้ายๆกันคือเราก็งงว่าเอ้าทำไมขายของเหมือนกัน <laughs> แล้วยังไง <laughs> ก็คือให้ดูเยอะๆเต็มๆอย่างเงี้ยแต่ขายของคล้ายๆกันหมดเลยทุกคนเอาเป็นว่าก็ใครชอบพวก manga อนิเมะเขาก็คงจะชอบนะได้เดินดูหลายๆร้านอะไรแบบนี้เนาะแต่เราเราเราก็โตขึ้นมาแล้วไงเมื่อก่อนสมัยก่อนเราก็ชอบนะการ์ตูนญี่ปุ่นนี่คลั่งไคล้เหมือนกันตอนสมัยเด็กๆนี่คืออ่านทุกเล่มเลยการ์ตูนที่เขาเรียกว่าการ์ตูนตาหวานนี่คืออ่านตลอดเลยนะเออแต่พอเราโตขึ้นมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามวัยอะเนาะเมื่อก่อนเราก็สะสมการ์ตูนเหมือนกันมีเยอะเลยมีเยอะมากๆเลยแต่ก็สุดท้ายก็เอาไปขายนะทุกคนเพราะว่ามันเก็บมานานไม่ไหวเนาะก็ต้องขายไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูงานบรรยากาศงานกันต่อนะว่าเขามีอะไรให้เราดูกันบ้างจ้านี่เราเข้ามาดูของนะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็น ของที่ระลึกนะจ๊ะที่เราจองตั๋วมาแล้วก็ให้สามารถเลือกได้ว่าจะเอาหนังสือการ์ตูนเรื่องไหนยังไงเป็นของขวัญนะ พี่เป้กำลังจะ
Ponía volumen dos, a ver si tenías.
เลือก
Vale.
พี่เป้เลือกไวมากเลยการ์ตูนตาหวานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไป ไวมากไป ดูแต่ละคนแต่งตัวน่ารักจังเลยทุกคน อุ้ยหนุ่มคนนี้หล่อ นะอันนี้ก็เล่นเกมนะใหญ่เลยแหละ มีหลายเกมเลย นี่ทุกคนใครทันอันนี้ไหม เกมเต้นโอ้ยเมื่อก่อนฮิตมากเราชอบเหมือนกัน คนนี้นะคะเป็นคนเซ็นนะหนังสือเล่มการ์ตูนเล่มนี้นะ แล้วก็มีคนต่อแถวมาขอลายเซ็นกันเพียบเลยทุกคน นี่เห็นเล่มสีชมพูไหมสีชมพูนี่คือการ์ตูนที่เขาเขียนหรือว่าแปลเนี่ยแหละเราไม่แน่ใจ คนแสดงว่ามีชื่อเสียงแหละคนมาต่อแถวขอลายเซ็นกันเต็มเลย อ๋อแล้วคนนี้เขาก็มีการเพ้นเขียนชื่อด้วยเป็นภาษาญี่ปุ่น อุ้ยคนนี้ใส่หัวเป็นอุนจิอ่ะทุกคน <laughs> หัวอุนจิ สีชมพูด้วย ส่วนอันนี้ก็จะขายเป็นโปสเตอร์รูปเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์แล้วก็รูปหมดเลย นี่ ร้านนี้ขายดาบซามูไรทุกคน นี่ ขายดาบซามูไร มีหลายลายหลายขนาดเลยนะจ๊ะ ว้าว เยอะมากเลยทุกคน สิบหก ยูโร มีใครสะสมบ้างไหมจ๊ะ ฟันโกะนะ คนสเปนเรียกว่าฟุงโกะนะจ๊ะทุกคน นี่ตุ๊กตาอย่างนี้ก็มีนะจ๊ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นการ์ดกันนะจ๊ะ เล่นการ์ดกัน อันนี้ก็จะเป็นเกม เฮ้ยเกมอะไรอ่ะน่าสนใจจังเลย มีหอคอยด้วย อันนี้เป็นกิจกรรมสอนพับกระดาษนะคะ ตามสไตล์ญี่ปุ่น เนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมเนาะ เรามาชมศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นนะคะ ที่เรียกว่าเคนโดนะจ๊ะ กำลังจะเริ่มแล้วจ้ะทุกคน ทุกคนเราเจอซุ้มอาหารที่เขียนว่าผัดไทย นี่เห็นไหม เป็นยังไงล่ะ ดังขนาดไหนผัดไทยของเรา ขนาดมีคนมาตั้งซุ้มฝรั่งมาตั้งซุ้มนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะมีขายอาหารญี่ปุ่นนะจ๊ะ มีทาโกยากิ มีเกี๊ยวซ่า มีโอนิกิริ นี่ ก็ทำให้ดูสดๆเลยนะจ๊ะ น่ากินไหม ทุกคนคะเราว่าเราพาทุกคนชมกิจกรรมภายในงานนี้ก็เกือบครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาปิดท้ายด้วยมิวสิกวิดีโอนะคะ แล้วก็จะมีภาพประกอบก็คือเป็นการแต่งกายชุด cosplay ของน้องๆวัยรุ่นสเปนนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เรากับพี่เต้จะพาไปทำกิจกรรมอะไร หรือจะพาไปเที่ยวไหนอีกโปรดติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย Adios.
No one can know things I have seen.
Echoes in time lead you to me. Where will you be when the sky falls? I need to know, I need to know. If I go down, will you follow? Will you be my supernova girl? Will you be my supernova girl? No one can know things I have seen. Echoes in time lead you to me. Where will you be when the sky falls? I need to know, I need to know. If I go down, will you follow? Will you be my supernova girl? Will you be my supernova girl? Will you be my supernova girl? Where will you be when the sky falls? I need to know, I need to know. If I go down, will you follow? Will you be my supernova girl? Will you be my supernova girl? Will you be my supernova girl?